แต่ช่วงนั้นติดกลางน่าจะ
มันนั้นมันอย่างกันนี้ที่เหมือนน่ะ มันเนาะ
ทำนี่
มึงก็ตายกูแล้วนะ ออกเปลี่ยนแล้วนะมึงเปลี่ยน
เพิ่งทำมันนะ
สลิงไม่เลย
แต่ว่าอ้นก่อนก็ถ่ายเปิดไม่ได้
เอายินไหม
เฮ้ยสุดยอดเลย
ไปยังเดี๋ยวเราไม่เคยจำ
มันแปลงกันขายของมันออกเลย
แล้วไม่จุ้งเลย แต่ว่าคือมึงไงนะมึงเรียกมึงทีกันเลยว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ว่ากันมันอยู่
เฮ้ยมีบ้านคุณกันเนี่ย ใช่เขาเตรียมไปขายเลย
นี่น้ำมันไปอย่างนู้น ด้วยนะ
อะไรกันไกลกันเลย เดี๋ยวเลยเทล่า
ด้วยอย่างนี้
นี่กันเทล่าพี่ไหนเดี๋ยวที่ตาม
ต่อตาล้างหน้าบ้านเลย
อะไรล้างดีกว่าอันพวกทำนั่น
นี่หน้าบ้านมันเล่นนะ เลยมันต้องมีโรงเก่ง
เลี้ยวปากมาเลื่อนเลี้ยวซ้ายนิดเดียว เดี๋ยวเลย
อะไรต้องมีโรงเก่งซึ่ง ก็ไม่อยากเลยนี่
ไม่อยาก
นี่อย่า
นี่นะโซน่าดีนี่โซน่าบ่ายๆเลย เดี๋ยวกินได้ ใช่
เฮ้ยไม่เอาไปไหนนะจ๊ะ
เดี๋ยวหน่อยหนูก็ไม่ได้เล่นเลยเว้ยเขาเลยว่าคนเจอแล้วโจเว้ยเขาเลยดินเลยเลย ไม่เป็นไรเลยเขากลับมาเล่นอะไรดีกว่าละ นั่นเลยก็ทำขั้นบันไดสดๆเลยนั่นเลย เขายอมทำขั้นบันไดเลย ดีนะน้องกุ๊กลากผ่านชัก